สำบายดีพี่น้องเท่าทีเข้ารบรักหักแพ้พี่น้องครับเสียงเพียวเมืองสกลนครครับพระธาตุเชิงชุ่มคูบานพันตำหนักคู่พานคู่เมือง งามเรื่องหนองหานและตะการปราสาทเพิงสวยสุดซึ้งสาผู้ไทยทินมันในพุทธธรรมและนี่คือคำขวัญของพี่น้องเท่าเจ้าจังหวัดสกลนครครับตอนนี้ผมเสียงเพียวนะครับเดินทางมาที่นะครับวัดป่าชฎารามพี่น้องครับ นะเฮามาทำบุญถวายทรายหนึ่งพ่วงนะครับแต่ว่าเส้นทางเนาะอ่นเข้าไปแล้วมันทางมันแคบแห้งพี่น้องครับบอสามารถเบิ่งเส้นทางไหนอ่นนะครับบอสามารถที่จะเอารถพ่วงเข้าไปได้พี่น้องครับเฮาก็เลยต้องถอดลูกนะครับถอดลูกไว้เอาแม่มันไปนะครับเอาแม่มันไปก่อนนะครับแล้วเอาลูกไปเทไว้อีกหม่องนึงนะครับแล้วจังขนทยอยเข้าไปให้วัดนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะหน่อยถาพ่วงครับตอนนี้พ่วงเพิ่นเข้าไปได้บ้านนะฮะไปเอาถอดลูกมันไว้จังเสียเอาแม่มันมาครับผม มาละครับพี่น้องครับผม นะฮะอ่ะบอกมันเข้าไปก่อนได้บ้างล่ะ นะครับมาแล้วนะครับทีมงานเพื่อนๆนะครับจาก ดงบังนะครับผม นะครับอันนี้คือ นะฮะเอาเอาถอด ถอดลูกไว้ พี่น้องครับถอดลูกไว้แล้วเอาแม่เขามาครับผม นะฮะ ขอบคุณทีมงานจาก ท่านนายกต้อมนะครับพี่กำนันบีนะครับผม เอ็น เอส เค นะครับขาวัสดุนะครับ โอ้ขอหยาดนะครับพี่น้อง นะครับสายท่านบุญ จดจัดฟาดบุญน้ำกัน นะครับเอาบุญน้ำกันครับพี่น้องครับ ด้วยเส้นทางที่แคบพี่น้องครับก็เลยบอสามารถที่จะนะฮะเอาลูกเขามานำได้ อืม
ผมมีพวกนี้คือบ่
นี่ครับต้องไม่พวงมุสลิมพี่น้องครับผม นะฮะ สายทานบุญนะครับ ถึงวัดแล้วนะครับ วัดเพิ่งสร้างใหม่พี่น้องครับได้ สามสี่ ปีนะครับ วัดป่าชฎารามนะฮะ นี่นะครับผม แล้วครับครูบาคนเดียวด้วยคนครับครูบาอบครับ เจ้าอาวาสนะครับ นะครับเพิ่นยังเป็นวัยรุ่นนี่ได้พี่น้อง นะครับแต่เพิ่นบวชมานานแล้วนะฮะ นี่ครับพี่น้องครับผม อ่า ตกแล้วนะฮะ เป็นความมีพี่พี่น้อง นะครับผม สาธุสาธุ สาธุสาธุ นะฮะ สายท่านบุญครับ เรียบร้อย ลูกมันเขาบ่ได้ครับครูบาเดี๋ยว เดี๋ยวผมสิเอาไปไว้อยู่แผ่นยางของเสียครอบกับคุณแม่เอยาให้ ย่ามจำเป็นจังสิใช้รถตักตักมาให้ครูบาครับ จังสิตักมาให้จังให้ลูกศิษย์ลูกหา ครับผม จังใส่ลูกศิษย์ลูกหาครูบา ให้ขนซอยกันเดี๋ยวผมใส่รถกระบะผมมาขนให้ครับ ครับผม แม่นครับย่ามมันหยุดทยอยขนมาเรื่อยๆใส่กระสอบจักห่วย บ่ยากเนาะรถกระบะหน่อยรถรถดำหน่อยก็มีอยู่ เดี๋ยว ส่งให้ครับ นะครับบ่ยากบ่ยากบ่ยาก สาธุบุญครับ สาธุบุญเก้าสี่สี่เก้านะฮะ ไส้เปียกครับผมธรรมดามัน มันก็เปียกเรามาจากขึ้นมาจากน้ำก็ได้ ครับ เงินหลั่งไหลเขาคือเม็ดไส้นี่เด้อนักนักแน่นๆสาธุสาธุสาธุ สาธุบุญพี่น้องครับอิ่มบุญครับเก้าซีเก้าซี หน่อยไรก็เป็นบุญพี่น้อง <laughs> อยากเฮ็ดนะเพราะว่าตั้งตั้งตั้งจิตไว้ว่าหางวดนี้เข้าเฮ็ดบุญน้ำผู้บาเพิ่นนะครับผม นะโอ้ปานนี้ก็ป๋าหงาก็มานะฮะป๋าหงา มาได้ป๋า ทักทาย เอฟ ซี ดู
เอ่อหวัดดีครับหวัดดีครับเมื่อนี้มีโอกาสมาถวายไส้อีกแล้วครับ
นายพลสง่า ลูกพี่นายพลสมงิ เออนะครับ วันนี้ก็ทีมงานก็เดินทางมาไกลฮะจากดงบังนะท่านนายกนะครับเจ้าของตองสองบาร์นะฮะ สวัสดีครับท่านเป็นไงบ้างครับวันนี้เดินทางฮะ
สวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับท่านนายก
ก็เดินทางด้วยความฝนตกไอ
ท่านจะลาออกเมื่อไหร่ครับ
โอ้ยบ่แม่นครับคนละนายกครับ
พวกเรายกนี่อเด่น เราอบตดงบังกันนี่
ครับผม
พี่กำนันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับผมโอ้
อ้าวปิดตาปลดหนี้แล้วก็เหรียญไทยเศรษฐีสา
สาธุ
อนุโมทนา
อืมครับ
ซุ่มเย็นพร้อมเนาะ
ครับผม
โอ้ย
อืมชุ่มเย็นเด้อ
สายบุญนั่งไหลมาปานไส้ไหลแรงแนนปานไส้ถือกน้ำพุ่นละ
ครับ สาธุ
เงื่อนคำ
อืมสาธุสาธุสาธุ
อ่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี อยากได้บุญกับมาไอ้บุญกันพี่น้องเด้อ
อ่าสา
เจ้านายครูบาเพิ่นที่สร้างเพิ่นที่สร้างวัดใหญ่อยู่
กำลังสั่ง สร้างอันศาลา
เอฟ ซี ไอจอนนี่ได้นี่ครับ
เอฟ ซี จอนนี่บ่นี่
รุ่นแรกเลยครับไอ
ลองเพลงให้ฟังดู จละจละจละจอนนี่
โอ้ยมันบ่แม่นครับมันบ่แม่น
ฮะ คนละเพลง
โอ้ย
หลงหลงหลง
จะมันจินตลาตัวนั้นจละจละจละจอนนี่จังไดก็เดียน เออ นะครับ เอาปังอ่ะ เอาไป สาธุ
ยาดมนี่
ครับผม
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองมั้งครับ
ยาหอม
นี่แหละครับย่ำ
แสดงเอายานวดมาเดี๋ยวเสียเอายานวดปวดขาปวดแขนมาเถอะ นี่ทำเอง
พี่น้องครับผม ย่ำขับรถ ง่วงเหงาหาวนอน นะครับ ทีนี้ต่อไปเราก็จะเอาพ่วงไปลงที่แพลน แพลนยางของเจ้านายเรานะฮะเสียข้าบ้ากับคุณแม่เอย่านะครับเพราะว่าที่นี่ลงไม่ได้เลย รอบหน้าจังเสียให้ผ้าอาจารย์ป่อง ขนมาบัดนี้ ฟาดหนากล่องจะก็ไล่เลยเฮียอ้วน เช็ดหนากล่องกันได้หมดละว่างก่อน ครับพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตล่าครูบาก่อนนะครูบาผมขออนุญาตล่าด้วยครับ
อาโมทนาบุญหลาย
ครูบาผมสิได้ไปเอาพ่วงลงให้ครูบาก่อน
ๆได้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 เจอกันไหม โชคหมาลำด้วยสุขภาพแข็งแรง
ครับผม สาธุ
ได้
จะได้ให้เป็นอัน เจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีนำกัน
ทำกันเออได้เบิดละ
เดี๋ยวจังกี่แจ้งบุญ
ครับ
กฐินเท่า
ครับ
กฐินแรกของวัดสิบหกตุลา
สิบหกตุลา
วันอาทิตย์ที่สิบหกตุลา
วันอาทิตย์
พากฐินพระราชทาน
พอดีกฐิน
จากสมเด็จ
อ่า
สังฆราช
สมเด็จสังฆราช
อื มครับผม
เจ้ามาเบิ่งวัดได้ก็จังได
ครับสิบหกตุลานะครับกฐินใหญ่พี่น้องครับเป็นกฐินจากสมเด็จพระสังฆราชนะครับมาถวายวัดเฮ้านะครับสิบหกตุลาพี่น้องอย่าเอาบุญกับเสียงเพียวกะเอาเด้อเดี๋ยวผมจะเอาเลขบัญชีธนาคารวัดไห้นะพี่น้องเด้อ นะครับเอาบุญน้ำกันครับผมทางหาเส้นตัวไหนครับผมสาธุสาธุสาธุป้าเดินหน้าครับ
ปัญญาดี
ครับ